ทอดมันหัวปลีนะครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับ ตอนแรกเปิดไฟให้แรงๆ แล้วก็เบาไฟ
อะไรเดี๋ยว
เหลืองน่าทานไหมครับ
เดี๋ยวไปช่วย
นี่ครับที่ซ่อนเสร็จแล้วครับ ทอดมันหัวปลีนะครับ ครับอย่าลืมติดตามครับ บ่าวเท็นบ่าวมิตรนะครับผม มีอะไรใหม่ๆก็จะมาลงให้ดูนะครับ